โอ้ สบา
สบาย
ชื่อสบาบัดนี้ โอ้
ยาห้าว
ยาเฮา
ใช่ไปใช่ไหม
เออ
ห้ามหูนี่
โอ้ยยังคือได้นอนเห็นเลยนี่
เฮ็ดหยัง
ฮะ
เฮ็ดหยังแล้วแล้วเวีย
เดี๋ยวไปซื้อหยังบัดนี้
ไปซื้อผ้า
โอ้หลังจากไปล่ำแล้วไปซื้อผ้าเลย
อืมรับอยู่วัดรวมอยู่วัดก็ได้
เออ
ยังอันอยู่หันลงไปลดล้ำอันอันฟ้อนบวงสรวงเพิ่นซื่อๆปู่ปาริจิต
เอาเมื่อวานผมเห็นอยู่เลยผมเห็นแม่ปุ้ยบ่ได้ล่ำแต่ไปยืนคุ้มทีมอยู่
ถูกต้อง
<laughs>
แล้วก็ไปบ้านดงประแดงอีก
เอาดงประแดงกับไปล่ำบ่
เพิ่นพาขอลงไป
ไปไปใส่ไปล่ำไปล่ำอยู่ใส่
อยู่วัดวัดอีหยังวัดป่าอีหยัง
โอ้ไปล่ำอยู่วัดพร้อม
จ้า
อืม
ก็เลยได้ไปล่ำสามหมองนั่งล่ำขืนอื่นเลย
เออ ขึ้นอืดเลยบ่
ฮ้อน
<laughs> หลังจากไปล่ำล่ำอยู่โคกหนองนาแล้วก็ไปล่ำมาดงประแดงอีก
จ้า
อืม
แล้วมื่ออื่นนี่ก็สิล่ำแล้วเขาจะมาทอดต้นด้วยล่ะ
อยู่ใส่
ที่บ้านนี่แหละที่วัดนั่น
วัดบ้านหลวงน้ำเพียงนี่
จ้า
เอาเดี๋ยวผมสิมาทาย
มา
มาให้ผมมาทายนี่เด้อ
มาโลด
เออ
ผู้ใดสิมากราบให้คือเธอ
อืม งาน งานอีหยังก่อ
เขาสิมาท่านทอดต้นท่านบ้านเธอน่ะเอิญทอดเทียนทอดอีหยังบ้านเธอน่ะเอิญคารวะบ้านฉันน่ะเอิญทอดต้น
ทอดต้น โอ้จะไปไงคืองานคารวะนี่ล่ะเออพระมาสวัสดีกัน
เออนั่นละเออนั่นละ แต่ว่าอันนี้มันมาทอดต้น
เออ เออบริมาทอดต้น
เออบัดนี้ล่ะ ล่ะสิสิแลตอนเช้าน่ะสิพานางลำลงไปเอาท่าลำน้ำจ้าน้ำอันคุณมนเพิ่น
อืมตอนเช้าเนาะ อืม
แล้วก็ขึ้นมาก็สิมาสอบเริ่มสอบค่ะ
ซ้อมอยู่ไสครับ
ก็ซ้อมอยู่นี่แหละ
เอ้าซ้อมมันสิบ่แดดฮ้อนบ่สิบ่หน้าเหลื่อมม่องๆมันบ่
โอ้ยเขาก็ซ้อมยังมันแรงเนาะ
โอ้ซ้อมยามมื้อแลง
สิมาซ้อมยังตอนนี้
โอ้แสดงว่าช่วงตอนเช้านี่จะไปเอาท่าลำ
จ้า
อืมบัดนี้เฮาสิมาซ้อมยามมื้อแลงแลงน่ะแลงส่ำใดครับ
มือต่อไปผุนมืออื่นไม่ได้ซ้อมทั้งทอดต้นทั้งสีเมียนถวยเมียนบวงแล้วเพิ่นก็มากินข้าวน้ำ
อืม
ก็บ่ได้งดซะก่อนไปเอาท่ามาแล้วก็อุบไว้ซะก่อน
โอ้ไปเอาท่ามาแล้วอุบไปซะก่อน
จ้า
แต่ว่ามือมาซ้อมลำก็คือมือถัดไปมือวันที่สิบเอ็ด
<laughs> ทุนละเลาะไปพุ่นละเมื่อใดว่าง
เออ ซ้อมซ้อมยามมื้อแลงแลงส่ำใดผมจังสิได้มาถึง
เดี๋ยวสิโทรหาดอก
เออโทรหาเนี่ยเอาเพราะว่า เอฟ ซี เพิ่นให้มาเฮ็ดเนาะอยู่ในกินแต่มะฮุ่งมะหอยกันกินยามมื้อแลงบ่หรือจังไหนหรือตอนเที่ยง
มือใด
เอามือซ้อมลำเพิ่นว่า
บ้า
เออ
เขาก็ว่าอยู่
ฮะ
สิกินส้มอันส้มลูกน้องว่าเฮ้ยสิมีผู้เลี้ยงฉันอยู่เด้อฉันสวยฉันเกิดวันจันทร์ฉันว่าสิล่ะเพราะเราว่าให้กินน้ำในเด้อเกิดวันอื่น
เออ อ้า เออมื้อนั้นวะเถอะ โอ
เออแต่ว่าฉัน้ว่าฉันกินยังบ่ได้ดอกอันเพราะว่าฉันยังบ่ท้องฉันยังบ่ดีปานใดฉัน
เออโอ้เออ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 
เจ็บท้องอยู่ น้ำหนักลงตั้งว่าห้ากิโลน่าแหละปีเลยโอ้ยเจ็ดสิบอยู่เหลืออยู่หกสิบห้า
น้ำหนักนะ ปาดน้ำหนักนะ เดี๋ยวนี้นะ
เดี๋ยวนี้ปัจจุบันนี้
ปาดสนะ
สวยค่ะหน้าแหลมปิดลี
เออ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 
ว่าเป็นหนูซิ่ง
เอาแสดงว่าเอามาเตรียมมาหุงมาหอยกิน เอฟ ซี เพิ่น
มือเพิ่นซ้อม
ซื้อหมูเพิ่นมือเพิ่นซ้อมเอาเป็นวันที่สิบเอ็ดเนาะ
จ้ามือเพิ่นนั่น
ซ้อมตอนไหนซ้อมตอนแรงบ่แรงซ้ำใด
ยังมือแรงกะ
สี่ทุ่มห้าทุ่ม
ไว้
ว้าย จักทุ่มจักสิได้มาถือ
โอ้ยบ่ายบ่ายสามหันเข้าประจุมกันแล้ว
เออบ่ายสามเนาะเออเออเอออย่าไปเลี้ยงเถอะ
อืม
เออจักบ่ายสองบ่ายสามผมสิมาหาโลด
ไม่ได้เอาเลย
เออมาซ้อมลำเพราะมันคือทาได้กระบวนท่าผู้นั้นผู้นี้กับเฮาก็บ่ได้ซ้อมเบิดขึ้นมานั่นซ้อมชั่วโมงสองชั่วโมงก็มาซ้อมปานนั้นมันก็เมือกเบิดแล้ว
บ่เลี้ยวซ้อม ถ้าเบิ่งทาก่อนคันทาง่ายๆน่ะ
เบิ่งท่า
คือพอซ้อมเป็นมาหลายทาแล้ว
บ่ เออเออ
จนเป็นจนเก่าแล้วอันนางรำก็เด้อ
โอ้ถ้าเป็นนางรำกับรุ่นโสดาบันแล้ว
อู้
โอ้
เบิ่งซื่อๆก็รู้จักแล้ว
บ่เบิ่งซื่อๆก็ฮู้จักเบ้
ล่ะ
ยผู้ประสบการณ์ในการรำเนาะเอาถ้าแม่นหมอกับหมอรุ่นโสดาบันละล่ะฮู้จักเบิดตับไตใส่พุงอยู่ในท้องพาออกมาฮู้จักหัวใจอยู่เจใดปอดอยู่เจใดพุ่นล่ะ
เออ ไปเจอกันเมื่อวานกับผู้ใหญ่บ้านเพิ่นก็ว่าเขาผู้ใหญ่บ้านบ้านสามัคคี
ผู้ใหญ่บ้านบ้านไหน โอ้ไปเจอกันแล้ว
เจอกันแล้ว
เอาไปเจอกันยังไง
อยู่บ้านถ้ำเต่าแล้วไปแล้วไปเบิ่งผา
โอ้ไปเบิ้งผ่ากันเลยไปเจอกันต่างคนต่างไปเบิ้งผ่ากันเลยบังเอิญไปเจอกัน
จาก ฉันฉันน่ะไปเอาผ้าเบียง เพิ่นน่ะไปืซื้ออันผ้าถุงบ่อีหยังนี่
อ ม ผ้าถุงโอ
ฉันซื้อ้ผ้าเบียงเมื่อวานนี่
เออก็เลยคุยกันแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านมาสามัคคี
สามสิบอันผ้าเบียง
อืมฮะนั่นแหละคือมานอนเว้าปานคนป่วยเด้อบัด <laughs> นอนเว้าปานคนป่วยได้เดี๋ยวนี้เออ เมื่อยบ่
เมื่อย
ไปเฮ็ดอีหยังบ่ได้รับบ่ได้นอนบ่กลางค่ำกลางคืนผู้ชายโทรมาหาบ่
บ่แม่นมัน กินข้าวบ่ได้บ่ตอนนี้งดงดผู้ชายน่ะงดโดนแล้ว
กินข้าวบ่ได้ หึ โอ้ช่วงนี้งดผู้ชายงดโดดแล้วโอ
ได้อาทิตย์หนึ่งแล้ว
้ ได้อาทิตย์นึงบ่ได้ตกท้องมาอาทิตย์นึงแล้วว้าย
ถูกต้อง
อืม ตัวบ่ได้ตกท้องมาเป็นอาทิตย์แล้วสินะก็ถ้าเป็นสร้างก็สร้างเกือบตกมันหมดเลยเนาะ
ถูกต้อง
<laughs> เออ พูดมาแต่ปลายางว่ายายนี่ไปย่างเบิ่งปลายางให้เพิ่น
ไปอย่างผู้
อืม
ผู้ใดสิขาย
นี่อยู่แถวๆนี่แหละอยู่ใกล้ๆนี่แหละอุบอิบปัจจุบันเพิ่นอยากฮู้ความกว้างความไปย่างก้าวให้เพิ่น
อ๋อ
ใส่รองเท้าบ่อยๆมาจนบีแข้งปั้นปะก็เลยมานี่ล่ะ อ่านี่นะครับอ้าววันนี้ผม มาเล่นกับแม่ปุ้ยทางบ้านห้วยน้ำเที่ยงนะครับเนาะ เอฟ ซี เอามาถามข่าวข่าวเพิ่นเนาะว่าเป็นจังไดเจ็บท้องเจ็บใส่เห็นว่าแต่บ่สบายเนาะเออก็เลยมาเยี่ยมมายาม อ่านะครับอ้าวนี่ก็คือบรรยากาศเนาะทางบ้านห้วยน้ำเที่ยงนะครับเนาะแต่ว่าเรื่องนางรำนี่โอเคแล้วมื้ออื่นนี่
โอเคแล้วมื้ออื่นลงไปเอาทา
โอเค มื้ออื่นลงไปเอาทาแต่ว่าหัดยังสิบ่ซ้อมรำเพราะว่ามื้ออื่นมีงานบรรทุน้ำเที่ยงคือพระมาคารวะกัน
จ้า
เออพระมาคารวะก็เลยสิงดไปซะก่อน
ก็เลย ก็เลยงดซะก่อน
ถ้าเป็นวันที่สิบเอ็ดมื้อถัดไปก็คือวันที่สิบเอ็ดพรุ่งนี้วันที่สิบเนาะได้ท่าแล้วได้กระบวนท่าแล้วบัดรุ่นโสดาบันบ่จำเป็นต้องซ้อมโดนเพิ่นว่า <laughs> ถ้าเป็นหมอกับหมอรุ่นโสดาบันละละนี่ผู้ประสบการณ์ผู้และหรือว่าผู้เชี่ยวชาญก็ว่าได้เนาะครับเนาะในการซ้อมการล่ำนะครับเนาะต้องยกให้เพิ่นครับอืมเพิ่นซ้ำซองเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับมื้อนี้ก็มีของมาฝากความนะ เอามาจากงานทุ่งชีเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับเนาะมีของตอนมาฝากแม่ปุ้ยทางบ้านห้วยน้ำเที่ยงนะครับเนาะหรือมันจะเป็นอีหยังเดี๋ยวไปเบิ่งไปชมน้ำกันครับ เอฟ ซี ครับ อ่านี่คือของฝาก ปลาฉลามครับ อืมปลาฉลาม
เมื่อใดสิเมื่อใดสิได้ได้ของฝากจะได้กินของใหญ่
นี
หลัง่จากงดผู้ชายว่ากินของใหญ่ปลาสลับ
อันนี้ก็ <laughs> ได้ปลาฉลามหลังจากที่กินผู้ชายมาหลายมือมื้อนี้มากินของไง
ว่างดกินผู้ชายหลายมื้อจะได้กินปลาสลับ
<laughs> มากินปลาฉลามมาเนี่ย
เออเป็น
เออ นี่ดิ
โพดโพซะ
อืมเอามาจากอุดรพอได้ในงานทุ่งสีเมืองไปเที่ยวงานทุ่งยายมาเรื่อยๆ
งานทุ่ง
เออยายมาแต่ละหม่องแต่ละหม่องแต่ละหม่อง
เอามาลำรถหนึ่งดูว่าจะได้มาช่วย
เอามาลำรถหนึ่งพุ่นเป็นรถสิบล้อพุ่น <laughs> ปลาหวานปลาหวานเออเอามาจากงานทุ่งสีเมืองเออแต่ว่าหมูหมากาไก่นี่จะเอามาวันที่สิบเอ็ดวันที่สิบก็คือสิไปอยู่วัดอยู่ยันยากอืม
ย่านยากยากเลยเนาะ
นะครับอืม
มันก็มียาคู่มันก็ต้องมีไม่ออก
แมนบอ
ผสมผสานกันที่มีแต่ยาคู่กับบ่ใดค่ะ
แมนบอโอ
เออต้องมีไม่ออก้
ต้องมีไม่ออกเนาะ
เออ
เออแดดกระซ่องหนาภาพก็บ่ค่อยอยากชัดปานใดดอกอืม
ซองซองซองค่ะซองแน่
เออนั่นดิแดดกระซ่อง เป็นไงนี่ขายเบิดระบบปิ้งกอกปิ้งไก่เดี๋ยวนี้
เบิดแล้วเป็นแล้วมื้อแรงจังสิลูกชิ้นแล้วมันเป็นเติร์ดอยู่หั่น
เป็นละ โอ้ยังเหลือแต่ลูกสิ้น
มื้อแรงพุ่นล่ะ
มื้อแรงพุ่นละเนาะ
จ้า
โอ้เออเออเออแต่ว่าซ้อมลำมื้ออื่นสี่โมงเช้าสามโมงหรอกก็ลงไปโคกหนองนาเลยบ่
ก็ยังว่าว่าบ่ทันได้รู้จักเวลาได้อัน
บ่
อืมต้องยังบ่รู้จักเวลาสิซอย
อ๋อ เอา วันที่ยี่สิบเจ็ดแม่อันงานอันบุญอันซื้อรถไหนแม่รถรับส่งเด็กน้อยมื้อใด
โอ้มันที่เกียจ
ยี่สิบเจ็ดที่ฮอดนี่บ่
ยังคืน
เออยังมาขึ้นสิมาได้สิมา
เอาคือมาได้
เหมา มาได้แล้วเนาะแม่บ้านให้มา
ภรรยาสิบ่ให้บ่คะ
บ่บ่ให้ดอก
มานำกัน
เออฮะ
<laughs> มานำกันติ
เออมาน้ำกันบ่เป็นหยังดอกเออเราให้มาอยู่ดอก <laughs> เดี๋ยวสิมาวันที่ยี่สิบเจ็ดเนี่ยมาแรงแต่ว่ากลางเว้นบ่มีหยังบ่
<laughs> เว้นก็มีกีฬาเด็กน้อยคือเออเพราะว่ามันงานเออนั่นล่ะ
มีกีฬาเด็กน้อยเตะบักฟุตบอล เออแต่ว่ายังมาแรงจังสิมีเวทีเนาะ
เนี่ยมาแรงจะมีเวทีแล้วก็มีอัน เขาเอิ้นหยังโต๊ะ
อะไร
เพิ่นว่าว่าโต๊ะจีนก็แม่นดอก
โต๊ะจีนกันไว้อ่ะโต๊ะลาว
โต๊ะลาวนั่งกินแล้วก็
เออโต๊ะสมปูสมปุยกินลาบก้อยซอยเจ
นั่งกินแล้วก็ฟังอันนั้นฟังหมอลำฟังลูกทุ่งเพิ่น
เออฟังหมอลำ อืม
หกทุ่มเลิกงาน
หกทุ่มเลิก
จ้า
อืมโอพปลอรถขังรถหยังบ่มาตำรวจบ่มาตัว
บ่ บ่ได้เด็กน้อยที่เข้าใกล้ได้มีแต่เวมีแต่โต๊ะเต็มไปเบิดเขาสิไปเต้นได้ค่ะ
รักษาความปลอดภัย โอ้เออเออ
เสียใจเด้อค่ะวัยรุ่นเขาบ่ได้ครับได้แต่สามสิบขึ้นไป
หมอ <laughs> เด็กน้อยเข้าไปบ่ได้วัยรุ่นสิเข้าไปตีกันหยอกกันบ่ได้
ถูกต้องบ่ได้ค่ะ
เออมาเป็นงานผู้เฒ่าเนาะ
เออ
เอองานผู้เฒ่า <laughs> เด็กนี่แหละวัยรุ่นใช้ได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็ อดสิทธิ์หมดสิทธิ์วัยรุ่นที่จะเข้างานนั้นอืมงานผู้เฒ่าครับวัยรุ่นหมดสิทธิ์ที่เขาไปหยอกกันอยู่ในงานบ่ได้
เหมือนซีดอีหลีได้ เบิ่งแน่
ครับผม
ความงามหั่น
<laughs> ความงามอะไร
ความงามมันนางรำนั่นล่ะมาเบิ่ง
บนหัวน้ำเที่ยงนะ
เออมาเบิ่งนางรำยังบ่แต่งตัวเปรียบเทียบกับการแต่งตัวยังบ่แต่งตัวแล้วก็มาเปรียบเบิ่ถ้าเบิ่งมือวันที่เก้าการแต่งตัวแล้ว
เออ อืมชุดชุดนางรำมันคือกันก็ไปรำอยู่โคกหนองนาวังสองสามหมื่นอยู่บ่หรือชุดใหม่
เปรียบที่สิลง บอกสูตรคนละสูตรค่ะ
โอ้คนละสุดเอ้าเมื่อไหร่ที่เห็นไปผมเบิ่งอยู่ในคลิปที่เป็นสีส้มสีเขียวคือหลายสีแท้อันนั้นนะเป็นยังไง
อันนี้มันสุดจะโดนแล้วเนี่ยจะโดนแล้ว
สุดนางรำไหม ชุดโดนระบะ
สุดอันนั้นไม่ธรรมดานะคะกะโหลกกะลาไปแข่งอันลำบั้งไฟบ้านอันอันตอนนั้นบุญบั้งไฟมันมีเนาดกประแดงได้ชนะเลิศที่หนึ่งมานะคะ
ชุดอันนั้นนะ ผมเห็นแบบขึ้น
ยังว่าว่า
เอ้าสุดนางรำอันนี้คือ
พูดอย่างเคลื่อน
คือหลายสีแท้อันนี้ผมว่า
เคลื่อนคือมัดอันอยู่ในศาลอันพระภูมิ
อ้าว่าสิว่าอยู่บ่กล้าเว้า สุดเพิ่นคือมัดอันอยู่ในศาลพระภูมิสีหลายสีแท้สะดอก
เออใช่เสียใจนะคะฉันชนะเลิศมานะคะ
เออ ชุดอันนั้นบ่
อืม
บ่นึกว่ามื้อนั้นสิเอาชุดสีนี่ไปล่ำอยู่โคกหนองนามื้อนั้นบ่แม่นแม่นบ่
รางวัลสี่พันบอ โอ้ไวสุดอันนั้นยังบ่บอก
อุบไว้สวัสกรแต่ว่ามื้อนั้นมันคือหลายสีโพดว่าไปเขาเจ้ามัดอยู่ในต้นไม้เด้ออันสุดน่ะก็หลายสีโพดอืม อืม
อันแล้วแต่ก็อันนี้ก็มีอันอัน ผมกับสิแนวผมเฮ็ดผมก็ไปซื้อมาแล้วมัดใส่ผมอันแดงๆเป็น
บ่
กระจุกกระจุกขึ้นมากระสานง่วนแม่
โอ้มัดจุกเพิ่นให้เป็นสีแดงตัว
คือน้องควายนั่นนะ
ก็คือน้องควายนี่เป็นจุกเป็นจุกอยู่เนาะ
เออ เฮ็ดแล้ว
โอ้เออเออเออ
สวยค่ะ
เอามีแต่ผู้สวยๆ
ผ้าสบายกับสีแดงค่ะ
สีแดงปาด
อืม ถ้าเบิ้งมือนั่นนะ
บ่เดี๋ยวสิมาเบิ่งเดี๋ยวสิมาเบิ่งขึ้นสิเลิศขนาดเลยมื้อนั้น
เครื่องประดับอืม โลด
<laughs> เอาโอเคฝาก เอฟ ซี ไว้เท่านี้นะครับเนาะสำหรับคลิปนี้มา
จ้า
เอาปลาเนาะครับเนาะปลาสลามมาตอนแม่ปุ้ยมาจากงานทุ่งศรีเมืองอุดรธานีนะครับเนาะอ่าของมาตอนให้เนาะ
โอ้ขอบคุณมากๆนะคะเฮียบอย
อ่าครับผม ครับผมโอเค
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ อ่านะครับเป็นอย่างไรมาจากไหนครับสำหรับคลิปนี้นะครับเนาะเสี่ยบอยหมูสดมาเล่นกับแม่ปุ้ยทางบ้านห้วยน้ำเที่ยงนะครับเนาะมาสอบถามนะครับเนาะเกี่ยวกับนางรำเพื่อนจะไปรำอยู่ที่โคกหนองนาปีหน้านะครับเนาะวันที่เก้านะครับเนาะวันเฉลิมฉลององค์ปู่ปาริจิตของเรานะครับเนาะมื้อนี้ก็มาสอบถามแล้วพรุ่งนี้แม่ปุ้ยจะเข้าไปจิวที่โคกหนองนาไปเอากระบวนท่ารำนะครับเนาะอ่าแต่ว่าจะมาซ้อมรำจริงๆคือวันที่ สิบเอ็ดนะครับเนาะสิบเอ็ดที่จะถึงนี้แต่ว่าวันที่สิบวันที่สิบที่จะถึงนี้ก็คือมีงานอยู่ที่วัดเนาะวัดบรรทุนน้ำเที่ยงก็เลย เลื่อนไปเป็นวันที่สิบเอ็ดแต่ว่าพรุ่งนี้จะเข้าไปเอากระบวนท่านะครับเนาะนางรำว่าเพื่อจะรำท่าไหนมืออื่นนี่เพื่อจะเข้าไปอยู่ที่โคกหนองนาจำปาดง
นั่งรำทั้งเบิดสามร้อยเข่าเบิดแต่ว่าบ่เป็นบ่บ่
นะครับเนาะ โอ้ นางรำทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบนางรำเพิ่นว่าเอา
เข่าสู่ทีมเข่าสู่ทีมแต่บ่แม่นเข่าไปเบิดเด้
เข้าทุกทีมนะครับเนาะอืมเอา
เข่าทีมละสามคนสี่คนจังสิเอาผู้เก่งๆสิสอน้
แม่นบอ โอ มีแต่ผู้เก่งๆเนาะครับเนาะมาสอนหมู่ได้เนาะครับเนาะ
มาสอนหมู่ได้ไปจ้อยเอ้ยบ่แม่นสิอันนั้น
เออเอาเป็นอย่างไรกะสำหรับคลิปนี้นะครับเนาะฝากพี่น้อง เอฟ ซี ไว้เท่านี้นะครับเนาะชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเสี่ยบอยหมูสดด้วยนะครับ เอฟ ซี ครับสุดท้ายนี้ขอความสุขสวัสดีจงเป็นของพี่ของน้อง เอฟ ซี ช่องเสี่ยบอยหมูสดสุกุสุขคนนะครับเนาะขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ